ถ้านิ้วของคุณไม่มีแรง เรามีแบบเรียน Warm Up สามสิบสาม บทที่จะเพิ่มกำลังนิ้วให้คุณ และมีแบบเรียน Power Chord พื้นฐานมากถึง หกสิบเอ็ด บท ให้คุณได้ฝึกซ้อม rhythm และจังหวะ รวมถึง เก้าสิบ บทที่เกี่ยวกับการตีคอร์ดและการจับคอร์ด นอกจากนี้คุณจะได้เรียนทฤษฎีดนตรีมากถึง ห้าสิบ บท สอนคุณตั้งแต่พื้นฐาน ยันการวางโครงสร้างเพลง และยังไม่รวมแบบเรียนต่างๆที่เราจะอัปเดตเพิ่มให้คุณในอนาคต โดยคุณจ่ายเงินเพียงแค่ครั้งเดียว ในราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เรียนกีตาร์อย่างผู้ชนะกับเราที่ GuitarJump